เจอยัง เลยยังเลยยัง ใช่ใช่โอ้ใช่ใช่อะไรล่ะ เลยยังขณะนี้อยู่ที่อ้นส่วนปัตตานีนะไทยแสงทอง โอเค อ่ะ เนี่ยถึงวัดนี้แล้ว ยูเทิร์นกลับไหมหรือว่าผมรอคุณนะยูเทิร์นกลับเลยยัง ยูเทิร์นกลับไหมอันนี้อยู่มาที่นี่แล้ว นี่ ยูเทิร์นกลับไหมหรือว่าอยู่ยังอยู่นี่ต่อหรือว่าเลยยังร้านแรง เนี่ยผมอยู่นี่อยู่ ปัตเนี่ยมัสยิดนะฮะมัสยิดนี้อยู่ ยูเทิร์นกลับไหมหรือว่า นี่ฮะ ยูเทิร์นกลับไหมหรือว่าเลยร้านไหมยัง โอเคสวัสดีครับช่างอังนะ ดู ซองยูนะซังยอนะ เลยแล้ววังโอเค ยูเทิร์นกลับยูเทิร์นกลับ คือไม่รู้มัน relay ไหมฮะผมไปก่อนแล้วว่าคุณก็ดูทีหลังนะ นี่ แล้วพอรู้แล้วชื่อร้านอะไร FC ชื่อร้านอะไรบอกได้ไหม กับ โอเคนี่ผมขับช้าๆแล้วนะ ผมขับช้าๆนะครับ FC ขอบคุณทุกคนนะที่ชอบดูไลฟ์สดกันอยู่นะมาหาร้านที่มันเจ๋งๆหน่อยนะแล้วว่าร้านไหนก็ได้นะรีวิวฟรีนะไม่เป็นไรไม่ต้องเก็บเงิน <laughs> ไม่ต้องเก็บเงินนะ เบิร์ดเลย นี่ถึงยังถึงยัง มีรถข้างหน้าร้านครับรถอะไรวะ ไม่รู้เขาซ่อมรถหรือเปล่านะช้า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 แล้วช้าช้าแล้ว นี่ขับช้าๆนะครับ FC เสียดายนะครับร้าน บางยาวโมดิฟายนะใช่ไหม น่าจะใช่ไหม น่าจะใช่ร้านนี้หรือเปล่าวะ ใช่หรือเปล่าวะ นี่ซอยปากเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ เห็นมีรถเว้นอยู่นะ FC แต่เนี่ย นี่ มองเห็นไหม ใช่ไหมวะ นี่ ใช่ไหม ใช่ไหม มีรถข้างหน้าร้านครับ นี่ร้านนี้หรือเปล่าวะ ก็ใครจะไปรู้อ่ะ เนี่ยมันมีป้ายป่ะ ก็มีรถเว้นอยู่ด้วยนะ FC นี่หัวโค้งนี่ไหม นี่เปล่าวะ ใช่เลยแม่ <laughs> มีถ้วยรางวัลด้วย <laughs> สุดเลยนะ F ถ้วยรางวัลตั้งอยู่เห็นไหม นี่โอเคนะ ร้านอะไรวะ โอเคเดี๋ยวไปจอดก่อนนะ FC นี่ ใช่ไหมอ่ะ โอ้สไลด์ก็เจอแล้ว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  สุดยอดนะครับเดี๋ยวผมไปจอดรถก่อนนะ FC เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหเยี่ยมเลยนะ FC แบตเตอรี่ร้อนเลยนะ FC ไม่รู้จะดับเมื่อไหร่ละไปเลยโอ้โหเยี่ยมเลยนะขณะนี้ก็มาที่ร้านนี้เลยกันนะ จอดก็จอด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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ขอบคุณนะที่นะฮะ มาดูความสามารถของร้านนี้ว่าเป็นไงบ้างนะ สุดๆเลยนะฮะ ขอบคุณนะที่ช่วยนะ FC ทุกคนช่วยกันนะช่วยกันขอบคุณมากทุกคน เนี่ยมันไม่มีหน้าร้านนะมันมี <laughs> สุดยอดเลยนะ FC เดี๋ยวผมต้องปิดแมสก่อนนะเดี๋ยวโดน ผมตอนแรกผมนึกว่าร้านนู้นนะร้านนู้นร้านนู้นร้านนู้นร้านข้างหน้านี่ก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าเขาปิดอยู่นะ FC ก็โอเคนะฮะ โอเคถ้าแบตเตอรี่ร้อนเมื่อไหร่นะมันเจ๊งนะก็คุณก็ดุดไปเลยนะ FC นะก็ไม่เป็นไร ดับเครื่องก่อน โอ้โหเยี่ยมวันนี้ทำภารกิจนะสุดๆเลยนะผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลย ก็ ติดตามกันด้วยนะกิจกรรมแบบนี้ นี่ เก็บนี้ก่อน โอ้โหวันนี้พามาดูร้านนะปัตตานี ส่วนอะไรขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนเลยครับ ปากน้ำนับซอยอะไรเอ่ย นี่ฮะซอย 8/1 นะ FC มาอุดหนุนกันด้วยนะฮะ นี่ เห็นถ้วยรางวัลอยู่นะนี่ โอ้ยโทษที นี่นะครับ ปัตตานีนะปัตตานีมาได้เลยนะฮะโอ้โหเดียว เนี่ยตัวไลน์ก็สวัสดีครับโอ้โหเอาเลยโอ้โหได้โอ้โห
อยู่ได้
นี่เอาเมื่อใครเรารู้เพื่อเอา แล่เฟสเหรอ
ในนั่นเดียวในโทรศัพท์
อ๋อโอเคนะ โอเคได้ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่ฮะผมว่าแล้วบอกให้ดูหน้าร้านหน้าร้านมีรถจอดอยู่ไม่รู้ละถ้าใบปลายทำไมอะไรโอ้โหเนี่ย นี่ก็มาสนับสนุนกันด้วยนะฮะร้านนี้
เอาน้ำอะไรน้ำส้มเหรออันนี้เอาน้ำส้ม แก้วหนึ่ง
โอเคไม่หวานไม่หวานหวานน้อย
เอาน้ำส้มไม่ต้องหวาน
นี่โอ้โห ความสามารถเหลือนะฮะ FC นี่ฮะความการันตีอยู่ในสนามเท่านั้นนะที่สปีดเวย์นะ FC นี่นะความการันตีอีกเยอะนะฮะ เป็นเกือบ50ตู้ถ้วยนะแต่ว่าตั้งไม่พอนะ FC ก็จะมีงานเคยไปงานอะไรบ้างครับนี่ ชนะเลิศนะ สงขลาสปีดเวย์นะครับจ่าเบิร์ดนะฮะแล้วก็ดีเดย์นะดีเดย์2 ทองโอ้เยอะแยะเลยแล้วก็ดันโลก็มีนะนี่ โอ้โหเยี่ยมเลยนะ ของ หาดใหญ่เด็กไบค์ของช่างโถก็มีนะโอ้แล้วก็สายฟ้าแลบนี่ การันตีนะถ้วยรางวัลนะฮะ FC โอ้ย NGO ก็ไปด้วยนะนี่วันไหนวะ อ๋อนี่ฮะโอเค NGO เขาไปด้วยนะผ่านเลย นี่ก็สามารถที่จะ มีแบรนด์ต่างๆเอ้ยบักสุรีมาไหมวันนี้ บักสุรีก็อยู่นี่ไหม
อะไรครับ
บักสุรีก็อยู่ปัตตานีไหม
อยู่ครับ
อยู่ไหน
อยู่แกทำงานอยู่ไอ้ อะไรวะ
นี่สุรีก็มา
โตโยต้าครับ
ออโตโยต้าโอ้โหผ่านเลยนะ นี่นะฮะแบรนด์ดังๆนะเลยนะ FC ไปสนับสนุนกันด้วยนะก็สามารถสั่งได้ที่ร้านนี้ได้เลยนะจะเอาแบบไหนนะ นี่สั่งได้นะตามงบต่างๆนะ FC แล้วก็สามารถที่กึ่งที่นี่ก็ได้เหมือนกันนะรับกึ่งทุกอย่างเลยนะ FC เอาละ วันนี้ผมก็มาแบบไม่ได้นัดหมายนะก็นะเป็นกำลังใจช่างด้วยนะ FC ช่างนี้นะ ชื่อนี้นะ
โอ้โห ไม่ใช่ครับ
เอาไหน
ช่างโมดท่าด่านครับ
นี่ สุดยอดนะวันนี้มาเจอร้าน
อย่างเดียวครับ
เอานะนี่ครับมาดูเจ้าของร้านครับ อันนี้อะไรนะอะไรนะ
ช่างโมด
ช่างโมดนะฮะ FC นะสนับสนุนด้วยนะช่างโมดจัดให้นะเบอร์โทรตามนี้เลยนะที่ปัตตานีนะหรือว่าสงขลาปัตตานียะลาที่ว่าสามารถที่สั่งทำที่รถที่ร้านนี้ได้เลยนะ082นะครับ730นะครับ7956นะฮะโอ้โหเยี่ยมเลยนะที่ช่างโมดนะจัดให้นะ ก็ ทุกผมรีวิวฟรีนะ FC แต่ว่านะฮะ เป็นทางผ่านด้านนั้นเลยนะ ผมแค่มาผ่านก็โอเคนะมาได้เลยนะก็เรื่องธรรมดาก็สามารถทำได้นะเปลี่ยนยางนะ ยางรั่วยางอะไรทำได้หมดเลยนะแต่ว่า ในความเร็วนะก็เฉพาะในสนามเท่านั้นนะฮะบอกเด็กๆด้วยนะฮะเฉพาะในสนามเท่านั้นนะครับ แล้วคันนี้ทำอะไรบ้างนี่ทำไหมเราไม่ได้ทำปกติ
อัน นี้จะทำไอ้ โอ6ชัก5อยู่
6 ชัก 5โอ้โห สุดยอดนะฮะ
ยังขึ้นสภาพไม่ได้เลย
ยังขึ้นยังคือนี่ยัง6 ชัก 5นะตลอด้วยไหม
ครับ
โอ้ตลอด้วยนะถือว่านะ นี่แค่เพิ่งมานะประมาณนี้พา ยังไม่เท่าไหร่ครับยังใช้เวลาอีกหลายวันนะกว่าจะเสร็จนะฮะ ไม่ทราบว่าเสียงเป็นไงบ้าง หน้าเครื่องร้าน รถ เครื่อง อะไรนะโอเคนี่ได้แล้วนะ โอ้โหเยี่ยมเลยนะ ชื่อร้านอะไรชื่อร้านช่างโมดนะฮะ ช่างโมดจัดให้นะฮะนี่ร้านนั่งนี้เลยนะก็อยู่ถนน นี่ถนนอะไรเนี่ยถนนนี่เลยฮะถนน นี่ถนนนี้เลยฮะ ซอยปากน้ำนะฮะ ซอย1/8นะครับ ปัตตานีนะฮะเนี่ยก็มาถึง นี่ อะ คนไหนล่ะ
รถ
อ๋อรถคันไหนเอาไปเลยอ๋อนี่คันนี้เลยเคย ที่ คันไหนบ้างชี้หน่อยเลยนี่อันนี้เหรอ
ฉันเลย
อ๋อนี่ฮะ นี่สุดๆเลยก็เห็นว่าคันเหล่านี้นะ ใบโผล่ในสนามสปีดเวย์นะการันตีได้เลยนะน้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะแต่ว่าเฉพาะในสนามเท่านั้นนะครับ FC นี่นะฮะ แต่ละตัวก็จะมีนะ
ไม่เห็น อันนี้ผู้สนับสนุนอูกอไก่
อันนี้เอาขอดูนะผู้สนับสนุนหน่อยมีใครบ้างนะ
มีอูกอไก่กันช่างครับ
เฉียงแม่อยู่ข้างใต้ ดี
มองไม่ค่อยเห็นครับ
โ
อูกอไก่ก็ไก่
อกอไก่นะครับการช่างนะ
เดี๋ยวไป
ท่อไอเสียนะ หม้อน้ำโอเคเอาเข้ามาเอา
อ๋อเดี๋ยว
มาแล้วนะอย่าให้เสียนะ
อันนี้หมดเป็นแสนนี่
ฮะ
หมดเป็นแสน
คันนี้หมดเป็นแสนนะ FC นี่ดูแบบนี้ครับ ไม่หมูนะ FC ไม่หมูนะนี่ ปกติก็จะออกเฉพาะนะฮะแข่งขันเท่านั้นวันนี้ผมมาก็นะพยายามที่จัดระเบียบหน่อยนะเพื่อจะมาดูนะ ก็จะมีหลายคันนะนี่ฮะแล้วก็ คันนี้นี่ทำอะไรนี่คันนี้ เสร็จหรือยัง
นี่ KR ทัวริงครับ
touring ออ touring นะครับโอ้โหยังอีกไกลนะว่าจะรออะไรเล็กน้อยนะซีคนไหนที่เป็นร้านมาทำร้านนี้นะร้านโมจัดให้เขาพอดีผมก็มาดูนะว่า รถของท่านทำไปถึงไหนแล้วนะโอ้โหนี่ที่ช่างโมด นี่ท่าอะไรท่าทานเหรอท่าอะไรนะ
ท่าด่านนะ
ด่านใช่ไหม
ครับ
นี่ด่านคือ
บ้านเกิดครับ
อ๋อบ้านเกิดนะฮะโอ้นี่
นี่เลยพี่เจ้าของรถ
เจ้าของรถนะครับ
เนี่ยเจ้าของรถ
ผู้กับมัน
อะ
เจ้าของรถนี่ชื่อเจ้าของรถ
นี่นะก็ Facebook ใช่ไหม
ไม่เจ้าของร้านครับ
เจ้าของร้านคือผ
เจ้าของร้าน
ู้กับมาร์ทตอไก่อะไรนะ
ผู้กับมาร์ทอูเอ้ยผู้กับมาร์ทกอไก่ครับ
ผู้กับมาร์ทกอไก่นะบางคนก็เชื่อแต่ละคนก็พยายามหาลายเซ็นของตัวเองแบบคนละแบบไม่เหมือนกันนะฮะ นี่ชื่อร้านนะชื่อร้านก็คือ นี่ผู้เจ้าของนะนี่ร้านก็คือช่างโมดแต่ให้นะ FC นี่ต่อประสานงานได้เลยนะฮะ นี่เห็นทำอะไรได้มาทุกอย่างนะครับแต่ว่าจะเป็นสายคลีนสายแว้น สาย แต่งธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะฮะเรียบๆมีหมดเลยนะฮะ FC ก็เดี๋ยวนะคันนี้นะเคย แว้นในสนามนะสปีดเวย์กันแล้วนะ เป็นกำลังใจด้วยนะครับร้านอยู่ใกล้บ้านก็สามารถจะมาทำร้านใกล้บ้านได้เลยนะ FC นี่ ก็ความการันตีอยู่ที่ถ้วยรางวัลนะฮะ คุณสามารถทำสาย ความเร็วหรือว่าสาย clean สายประกวดได้ที่นี่ทำได้หมดเลยนะครับ FC นี่รอ บางสิ่งบางอย่างนะเนี่ย โอ้กอไก่นะฮะ นี่ โอเคนะฮะไปสนับสนุนด้วยนะครับ
คันนี้ต้องเก็บดีหน่อยพี่หมดเป็นแสน
ฮะ
ว่าต้องเก็บอย่างดีหน่อยครับคันนี้หมดเป็นแสน
โอ้คันนี้หมดเป็นแสนนะฮะ เพราะทุกคันจะต้องจะเป็นแสนหมดเลยนะเพราะมันยากนะถ้าคุณเห็นแล้วคุณถึงคุณจ่ายเงินก็จริงนะแต่คุณก็ นำไปขับนำไปแข่งนะแต่ว่า มันเหนื่อยสำหรับช่างนะ FC ช่างมันต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้นะ บางคนเก่งกว่าช่างอีกนะ นะแต่งกว่าช่างอีกนะแต่ว่านั่นแหละฮะ สู้ประสบการณ์ของช่างนะไม่ได้นะแต่ละคนนะนี่ความการันตีของเขานะครับ โอ้โหเยี่ยมเลยนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไหนพูดไหมสักนิด
ครับ
ร้านอยู่ไหนบอกหน่อยแล้ว
อยู่ถนนปากน้ำครับซอย17
มาเดี๋ยวไม่คุณหยุดเนี่ยโอเค อ่ะ สวัสดีครับบอกเลย
นี่ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรบอกบ้างนะ
ร้าน ชื่อช่างโมดครับร้านอยู่ปากน้ำซอย17ครับ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ปัตตานีครับ
อำเภอเมืองปัตตานีนะฮะบางทีบางคนเขาดูอยู่ทั่วประเทศก็ไม่รู้ว่าอยู่อำเภออะไรนะนี่ฮะช่างโมดปัตตานีจัดให้นะฮะ FC ฝากติดตามกันด้วยนะฮะก็อย่าลืมบอกหน่อยแล้วใน เว้นในสนามเท่านั้นบอกพูดอ่ะ ก็เดี๋ยวเว้นในสนามเท่านั้นนะเพราะไปถนนในบนท้องถนนนะครับ FC ฝากกันด้วยนะครับนะขอบคุณครับ โอเค นี่นะครับ ต่อไปร้านอะไรต่อโอ้โหมีคันนี้มีสติ๊กเกอร์ดีเดย์นะฮะดีเดย์ด้วย นี่ฮะดีเดย์หาดใหญ่นะดีเดย์เด็ก battle นะที่สงขลาสปีดเวย์นะฮะ นี่ แววแววไปเลยนะ FC ฝากปัตตานีป้ายปัตตานีนะ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม